สวัสดีชาว Bump Up iT ครับกลับมาพบกับ Bump Up iT ครับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับหลายๆคนอาจจะเฮ้ยพี่บัมช่วงนี้หายไปไหนยังรีวิวมือถืออยู่ไหมเห็นไปร้องเพลงร้องเพลงอะไรแบบนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มือถือเนี่ยออกค่อนข้างน้อย ผมเองก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องของการร้องเพลง cover ก็ร้องไม่ได้ดีและน่าแต่ว่าชอบนั่นเองนะครับวันนี้ครับกลับมาทำรีวิวมือถือนะครับแล้วก็ได้รับมือถือจาก Samsung มานี่คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นั่นเองครับผมได้รับเครื่องมาเนี่ยประมาณวันพุธนะครับแล้วก็ใส่ซิมใช้งานมาพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับก็มีไปดูคอนเสิร์ตมานะครับมีการซูมที่ระยะต่างๆ เวลาที่เราดูคอนเสิร์ตเราอยากจะเห็นแบบศิลปินหรือว่าตัวแสดงใกล้ๆเนี่ยก็ต้องใช้ซูมนะครับห้าเท่าเนี่ยชัดเจมมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยหลังจากที่ผมนั่งคิดว่าเฮ้ยผมควรจะต้องไปที่ไหนนะที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ตอบโจทย์มากๆเลยก็คือที่ภูเขาทองนะครับตั้งใจว่ามาวันอาทิตย์แบบนี้จะแบบคนน้อยๆแต่ปรากฏว่าคนมาทำบุญเยอะมากเลยทีเดียวครับวันนี้นะครับที่ภูเขาทองเนี่ยผมจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะครับแล้วก็ลองซูมที่ระยะต่างๆ ทั้งแบบช่วงที่มีแสง และก็ช่วงที่มีแสงน้อยหรือว่าช่วงที่มีแสงมืดไปเลยก็ตามนะครับข้างล่างเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากๆครับตัว S ยี่สิบสี่ ตัว Ultra ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวที่เป็น เอ ไอ galaxy AI นั่นเอง ซึ่งจะมีการแปลภาษาให้เราด้วย เดี๋ยวก็จะไปลองหานักท่องเที่ยวคุยกับเขาสักนิดนึงนะฮะโดยที่แบบภาษาอังกฤษง่อยๆของผมเนี่ยมันจะคุยได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวตามผมไปชมรีวิว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ครับ สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้นะครับ หลายๆคนก็คงจะได้ดูนะข้อมูลต่างๆ จากหลายๆช่องไปแล้ว รู้แล้วแหละครับว่าเขาเน้นในเรื่องของ galaxy AI มีการแปลภาษาทั้งตัวที่เป็นตัวหนังสือ หรือว่าเป็นเสียงต่างๆ หรือว่ามีการในเรื่องของการใช้รูปปรับแต่งรูปอะไรต่างๆ แบบนี้นะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen สาม แล้วนะครับ ให้ความเร็วที่ดีมาก ๆ ทีเดียว แล้วก็มีการรองรับตัว galaxy AI ที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วครับ นิดนึง คือถ้าเราไปดูในคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่า เฮ้ย ตัวนี้เนี่ยมันจะมาให้กับตัวที่เป็นแบบก่อนหน้านี้ไหม เช่น เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม หรือว่าตัว Flip ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่าชิปเซ็ตของตัวนี้มันเป็นตัวที่พัฒนาล่าสุดนะครับ คือตัวที่เป็น แปด Gen สาม มันจะมีส่วนที่แบบดูแลในเรื่องของ เอ ไอ โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วความเสถียรต่างๆ มันต้องดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะมากับตัวที่เป็นก่อนหน้านี้หรือเปล่า ถ้ามันมาก็ต้องลองใช้ดูทีว่าความเร็วความใช้งานไหลลื่นมันจะดีสักขนาดไหน ตัวท็อปที่สุดที่เป็นตัว Ultra นะครับ เท่านั้นที่จะได้ตัวที่เป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ตัวที่เป็นรองจากนี้ก็จะเป็นตรง Exynos นั่นเองครับ อีกอย่างนี้ที่ผมต้องพูดก็คือเรื่องของราคานะครับสำหรับตัวราคาของตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้เนี่ยเปิดราคามา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เขาจะเป็นแรม สิบสอง และ ROM เนี่ยเริ่มตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง แล้วก็หนึ่งเทราไบต์ก็คือถ้าเป็นตัวหนึ่งเทราไบต์เนี่ยก็ประมาณ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าดูแบบนี้เนี่ยราคาถือว่าแรงมาก ๆ จริง ๆ นะครับอ่ะบางคนก็อาจจะบอกว่าเออได้ เอ ไอ ไปได้อะไรไป แต่ผมอยากจะให้เน้นในเรื่องของประโยชน์ที่เราจะได้รับ ผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ตัวนี้มา อันดับแรกเนี่ยผมเอาไปส่องอีเมล แค่เอากล้องเนี่ยนะครับไปส่องที่อีเมลที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือจะเป็นภาษาอะไรก็ตามนะครับที่เขารองรับเนี่ยนะมันสามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยได้ ผมสามารถที่จะเข้าใจคอนเซปต์ความหมายต่างๆ ถือว่าคุ้มไหมสำหรับการทำงานถือว่าคุ้มเนาะผมสามารถที่จะแปลภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษโอเคละมันอาจจะอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็มาทำอีกประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อปรับให้มันเข้าหูคนไทยมากขึ้น ถือว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆ ถ้าอย่างนี้ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ ถ้าผมมี meeting ที่แบบมีชาวต่างชาติหลากหลายภาษาหลากหลายสำเนียงนั่งฟังคุยกัน ผมเอาตัวนี้ translate หรือว่าช่วยแปลภาษา ถือว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆทำมาเป็นแบบเหมือนกับบันทึกการประชุม คุ้มสุดๆ แปลว่าถ้าแบบนี้คุณมาถูกทางลูกค้ากลุ่มนี้แหละ ที่จะเรียกว่าคุ้มค่ามากๆจริงแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้โปรแกรมหรือว่าพวก เอ ไอ ต่างๆ เหล่านี้อาจจะใช้ เอ ไอ รูปภาพในเรื่องของการเอ่อเอียงหรืออ่านแบบว่าลบอะไรบางๆแบบนี้นะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทสำหรับการเริ่มต้นอาจจะต้องเอ่อราคาสูงสักนิดหนึ่งอันนี้ก็บอกกันตามตรงนะครับ อันนี้นึงก็คือจะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมจะต้องเป็นโลหะไทเทเนียมด้วยนะไทเทเนียมเนี่ยมันก็ยังมีความเบาลงนะถ้าเทียบกับตัว เอส ยี่สิบสาม มันก็จะเบาลงสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไปตามคู่แข่งหรือเปล่า อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะคือเขาการเลือกไทเทเนียมมามาอาจจะเน้นในเรื่องของความเขาเรียกว่าดูเอ่อดูดีขึ้นพรีเมียมขึ้นแล้วก็เบาลงนั่นเองครับเอ่อผมเป็นคนไทยเป็นยูทูบเบอร์มาจากประเทศไหนกันครับ
Witam. Jestem Tajczykiem, youtuberem. Z jakiego kraju pochodzisz?
Okej. <laughs> Teraz to ma sens. Jesteśmy z Polski i jesteśmy tutaj drugi tydzień.
มันสมเหตุสมผลไหมตอนนี้เรามาจากโปแลนด์ เราอยู่ที่นี่กันสองอาทิตย์
ชอบอะไรที่เมืองไทยบ้างครับ
Jak wam się podoba w Tajlandii?
Bardzo piękny kraj z dużą ilością jedzenia i dużo atrakcji dookoła.
ประเทศที่สวยงามมากที่มีความอุดมสมบูรณ์ของอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวมากมายรอบ
อืม It's mean a beautiful country, uh, very good food
Yeah.
and uh, the nice place, many many nice place in Thailand, right?
Yes. And very hot.
<laughs>
<laughs> Okay, thank you too much. Thank you too much.
Thank you.
This is a Samsung Galaxy S twenty-four uh, Ultra. Uh, after you come back to Poland, you will see uh, like a, a commercial, everything is good about the translate. Use the Galaxy A I or something A I.
Okay.
สวัสดีครับ มาจากประเทศไหนครับ
Bonjour. De quel pays vous venez? สวัสดี ฉันมาจากฝรั่งเศส
มาอยู่ที่เมืองไทยกี่วันครับ
Combien de jours vous êtes en Thaïlande?
ฉันใช้เวลาหนึ่งเดือนในประเทศไทย ฉันชอบซุปและทุกอย่างที่ขึ้นอยู่กับผลไม้ทั้งหมดที่คุณมี
Soup uh, fruit yeah okay it's very nice um ที่ปารีสมีอะไรน่าเที่ยวบ้างครับ
Qu'est-ce qu'il est bon de voir à Paris? มีอนุสาวรีย์มากมายที่สามารถเดินเล่นในปารีสในตอนเย็น การค้นพบย่านเล็กๆและเสือเป็นสิ่งที่ดีมาก
Hmm. Many uh, like a monument. Yeah, many monument, and you can walk
Yeah, yeah, yeah. Around the river.
in the in the park, in the Paris, in the evening time, uh, something like this.
Around the river. Yeah.
Uh, and the small place very nice. Okay, okay. Thank you too much. What what's your name?
Thomas,
Thomas. I'm Atiwat. And nice to meet you.
thank you. Nice to meet you too.
เรามาดูสเปคกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้มาพร้อมกับขุมพลังหรือว่า ซี พี ยู ของเขาก็เป็น Snapdragon แปด Gen สาม ที่แรงที่สุดของโลกตอนนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบ สี่ นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้ทำงานทั้งหมด แปด หัวในการความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามจุดสามเก้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ จี พี ยู เป็นตัว Adreno เจ็ดห้าศูนย์ ความบางของตัวเครื่องอยู่ที่ แปดจุดหก มิลลิเมตรนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีลำโพง หนึ่ง ตัว ด้านบน หนึ่ง ตัวนะครับ จูนผ่าน เอ เค จี เสียงดีมากๆครับ มีช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ สามารถใส่ซิมได้ สอง ซิม นาโนซิมทั้งคู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นปากกา S Pen นั่นเองนะครับ มาดูกันที่หน้าจอของเขาบ้างนะครับ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ จอของเขาเนี่ยเป็นตัว Dynamic นะครับ แอล ที พี โอ AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งให้ refresh rate สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็เปล่งแสงได้สูงสุด ซึ่งสู้แสงที่ภูเขาทองได้ดีมากนะครับ สองพันหกร้อย nits นั่นเองนะครับ ด้านด้านหลังเป็น Gorilla Glass ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพร้อมกับกล้องหลักของเขานะครับ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ F อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ รองลงมาเป็น Periscope Telephoto นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น Telephoto สิบ ล้านพิกเซล F อยู่ที่ สองจุดสี่ นะ ตัวนี้จะเป็น โอ ไอ เอส สาม เอ็กซ์ Optical Zoom นะครับ อีกตัวนึงเป็นเลนส์ Wide เนาะ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ลา Wide ถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แล้วก็สำหรับเซลฟี่นั้นอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับ รองรับวิดีโอนะครับ ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยสำหรับกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ แปด เค นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ สี่ เค นะครับ ประมาณ สี่ เค หกสิบ ประมาณนี้ครับ โอเค แบตเตอรี่ ห้าพัน นะครับ รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านบนของภูเขาทองนะครับ ที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่น่าจะเหมาะกับการถ่ายในระยะต่างๆของการซูมด้วย แล้วก็อย่ารอดูพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงที่ที่มีแสงน้อยด้วย ทวนนิดนึงก่อนนะครับ กล้องของเขาตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้กล้องตัวหลักของเขาเนี่ย สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ ค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเมื่อกี้ผมเข้ามาในถ้ำเนี่ยมันเรียกว่ารับแสงในที่ที่มีแสงน้อยได้ดีมากนะครับ Ultra Wide นะครับอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับอยู่นี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาจะรับภาพได้กว้างมากๆครับ อีก สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็น telephoto นะครับ ตัวที่อยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล ตัวนี้อาจจะระยะที่อยู่ สาม เอ็กซ์ Optical Zoom แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ห้าสิบ ล้านพิกเซลที่มี Optical Zoom อยู่ที่ ห้า เอ็กซ์ เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมจะลองถ่ายที่ระยะต่างๆ มาให้ดูนะครับ กล้องหน้าของเขาครับ สิบสอง ล้านพิกเซล อยากจะลองเซลฟี่ให้ด้วย แล้วก็หลายๆคนอยากให้ลองเซลฟี่ในช่วงกลางคืน เดี๋ยวรอดูเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูรูปกันไปเรื่อยนะครับ ผมมาที่ภูเขาทองเนี่ยประมาณสักบ่ายสอง จริงแล้วผมก็จบโรงเรียนวัดสะเกษนะครับ ก็เรียนอยู่แถวนี้ตลอดตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ ก็ภาพในระยะต่างๆนะครับที่ซูมเนี่ยผมมองว่าที่ระดับ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เนี่ยเป็นระยะหวังผลเนาะ ที่มากกว่านั้น สิบ เอ็กซ์ ก็ยังพอได้นะครับ แต่ถ้าไกลมากๆบางทีมันก็จะมีความเบลอหรือว่าต้องใช้มือที่ค่อนข้างนิ่งสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสีสดใสแต่อุณหภูมิวันนี้น่าจะประมาณ สามสิบเจ็ด องศา ผมว่าค่อนข้างที่จะร้อนมากทีเดียวนะครับ แล้วก็มันก็มีบางช่วงที่ผมถ่ายรูปแล้วมันมีความร้อนเกิดขึ้น ส่วนใหญ่มันจะเกิดตอนที่ผมแบบอัดหน้าจอไปด้วย แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยเยอะๆนะฮะ มันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้น แต่ว่า ภาพที่ได้ออกมานะครับ ผมว่ามันดูสวย มันดูสีสันเป็นธรรมชาตินะครับ เซลฟี่รูปภาพที่เป็น portrait หลังละลายเบลอได้เนียนมากทีเดียวนะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบมากสำหรับกล้องที่มันให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติแบบนี้ มีความคมชัดที่สวยงามมากๆนะครับ จริงๆเรื่องของกล้องมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากตัวเก่าๆมากนักนะครับ แต่ว่าพอมันโดยรวมอะผมว่ามันก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะใช้งานในการที่เราจะซูมได้ อย่างผมไปดูคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ย มันซูมเข้าไปแล้วมันเก็บภาพบรรยากาศได้ให้ความรู้สึกที่ดี ภาพนี้เนี่ยสองร้อยล้านพิกเซลเมื่อกี้ก็ให้ความละเอียดที่สูงนะครับ ก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมกเนาะ อ่า ความสามารถที่จะไปขยายไปตัดแต่งอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ นี่ผมก็ เดินข้างล่างเขาก็รู้ว่าช่วงนี้แบบปีใหม่ต้องมาปีนี้ต้องมาแบบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่สูงวัดสะเกษก็จัดงานไว้เรียบร้อย นี่ผมลองซูมในโหมด Portrait ที่ระยะต่างๆ ภาพที่ได้ออกมาดูดิ สวยใสมากๆทีเดียวนะครับ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ อย่างเงี้ยดีเลยนะครับนี่ข้างหลังก็เป็นสีสันของตัวโคมนะครับ นี่เข้ามาในถ้ำจะมืดมากนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าสู้ในเรื่องของการที่แบบแสงน้อยๆได้ดีเลยครับ ดูแบบสว่าง ชัดใสมากๆเลยทีเดียวนะ ผมชอบมากๆเลยตรงนี้ตรงนี้ผมชอบสุดๆนะครับ ข้างในเนี่ยมันมืดมากครับคุณผู้ชมครับ มาดูงานวิดีโอกันบ้างนะครับ ผมก็เลือกที่จะถ่ายเป็น โฟร์ เค หกสิบ ว่าน่าจะพอแล้วล่ะ ผมว่าแค่นี้ก็ค่อนข้างจะเนียนและนิ่งมากๆนะครับ มีการสั่นมาให้ด้วย เราสามารถจะไปทำรายการท่องเที่ยวได้เลย สบายๆเลยครับ เนี่ยฮะ ดูดิฮะ เอาไปทำได้ แล้วก็ คนที่ถ่ายก็คือเพื่อนผมเนี่ย ก็ต้องเดินขึ้นบันไดแล้วดูความนิ่งของเขาครับ นี่คือคักมากนะครับน้องบัมนะฮะ ขาขึ้นดีมากนะครับ บอกขาลงเท่านั้นนะครับ หมดแรงเลยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม ชอบครับ มากันในยามค่ำคืนบ้างนะครับ ผมขออนุญาตขยับมาที่สะพานพระรามแปดแล้วกัน เพราะว่าที่วัดสะเกษคนเยอะมากและเสียงดังมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขออภัยคลิปนี้อาจจะเสียงดังนิดนึง อันนี้คือภาพในยามค่ำคืนที่ผมลองซูมเข้าไปนะครับ ที่เรือสำราญลำหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่าคือ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้มันทำภาพกลางคืนออกมาได้ดี นี่เซลฟี่กลางคืนที่หลายๆคนขอมาก็จัดให้ตามระเบียบเลยทีเดียวนะครับ โดยรวมผมว่าผมชื่นชอบนะสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ นี่ฮะสวยปิ้งเลยนะครับ ภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายที่ร้านอาหารครับ
โอเคครับ มาถึงบทสรุปของตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ที่วันนี้ผมได้ถ่ายรูปไปนะครับจริงๆผมใช้งานมาเนี่ยตั้งแต่ประมาณวันพุธเนาะไปดูคอนเสิร์ต แล้วก็วันนี้เนี่ยมาลองทริปที่เป็นแบบว่าอากาศร้อนๆ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศาเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็ไปถ่ายข้างบนนะฮะลองระยะซูมต่างๆ ลองวิดีโอต่างๆ เรียกว่า ครบมากๆครับ ไปถ่ายในถ้ำที่ที่มีแสงน้อยด้วย คุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีไปถ่ายกลางคืนที่แถวๆสะพานพระรามแปดต่อ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าสำหรับผมเองเนี่ยกับ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ตั้งแต่ใช้มาก็คือผมรู้สึกว่าอย่างไปดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับการที่เราได้ซูม สาม เอ็กซ์ นะครับ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะซูมได้สูงสุดที่เป็น Optical Zoom ที่ ห้า เอ็กซ์ ก็ตาม แต่ว่าผมว่าภาพมันมีความเป็นธรรมชาติ สีสันมันไม่ฉูดฉาดนะครับ แล้วก็ผมว่ามันให้ feeling ของเหมือนเราไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็ภาพสวยๆ อะไรประมาณนั้นวันคอนเสิร์ตผ่านไปผมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเนาะก็เข้าไปดูใน Facebook ผมได้มีรูปลงไว้อยู่นะครับพอมาวันนี้เราเริ่มถ่ายกันตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายสองจนกระทั่งประมาณตอนนี้ก็คือเกือบเกือบหกโมงเย็นนะแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่ผมชาร์จมาตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ถ่ายหนักๆเลยนะวันนี้ตอนนี้เหลืออยู่ที่ ห้าสิบหก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ผมคิดว่าตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นตัว Snapdragon ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น แปด Gen สาม ด้วยมันทำให้เรื่องของการบริโภคพลังงานเนี่ยมันต่ำลงใส่ซิม ห้าจี อะไรเรียบร้อยก็แล้วแต่เลยนะครับผมว่าแบตอึดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมถ่ายมาสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงผมว่าพอมันเจออุณหภูมิที่มันร้อนมากๆแล้วก็ผมมีการถ่ายหน้าจอด้วยนะครับแล้วก็ เครื่องเนี่ยมันจะมีความร้อนประมาณนึงแต่เรายังสัมผัสได้นะแต่รู้ได้เลยว่ามันร้อนมันร้อนจริงๆนะครับอันนี้ก็บอกกันตามตรงนะครับในเรื่องของการถ่ายรูปคราวนี้ถัดมาในเรื่องของตัว galaxy AI กันบ้าง galaxy AI เนี่ย ผมบอกก่อนว่าอย่างผมเองเนี่ยเป็นเซลล์ต้องใช้งานเกี่ยวกับการ ดูเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆมีทั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับอย่างผมได้เข้ามาเนี่ยผมมีงานที่จะต้องแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ผมว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะถูกต้องแม่นยำแล้วก็ผมก็มาเกาต่ออีกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันสามารถที่จะอ่านเป็นภาษาไทยได้ เอ ไอ เนี่ยผมมองว่าเออมัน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 คุ้มค่ามากๆยิ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบ มีการติดต่อต่างประเทศการตอบอีเมลสามารถถ่ายรูปแล้วก็แปลอีเมลจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยได้หรือว่ารองรับอีกสิบเอ็ดภาษานะครับ ผมว่าอันนี้ work นะครับแล้วก็วันนี้ผมมาที่นี่ผมเจอชาวต่างชาติหลายคนไม่ว่าจะเป็นชาวโปแลนด์ชาวฝรั่งเศสนะครับเขาสามารถที่จะสื่อสารติดต่อกับผมได้โดยที่แบบเออผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุยกันรู้เรื่องถามทางได้ถามว่าเขาชอบอะไร เกี่ยวกับเมืองไทยอะไรแบบนี้ได้นะครับ ฟังก์ชันที่เป็นในเรื่องของการโทรออกยังไม่ได้ลองเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องคืนเครื่องละก็เป็นการโทรออกไป แล้วก็สามารถที่จะแปลภาษาได้ อันนั้นก็ผมคิดว่าน่าจะมีได้ดีประมาณหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเครื่องกลับมาอีกรอบหนึ่งจะลองให้ดูแล้วกันนะครับ เรื่อง เอ ไอ ผ่านไปละเรื่องการแปลภาษานะครับแปลภาษาเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมันจะรับตั้งแต่ text หรือว่าข้อความนะครับเสียงนะครับแล้วก็รูปภาพ รูปภาพเนี่ยผมขึ้นไปข้างบนนะมีการถ่ายแล้วก็ลบคนหรือว่าการถ่ายภูเจดีย์ภูเขาทอง แล้วก็ปรับให้มันตรงตำแหน่งผมว่า เอ ไอ สร้างภาพมาได้ค่อนข้างที่จะเนียนนะครับแล้วก็ผมมีลงภาพไว้ใน Facebook ด้วยลองไปดูได้นะครับ ผมพูดเป็นเรื่องความร้อนนะครับผมพูดเรื่องของการถ่าย เอ ไอ อันนึงที่ผมยังไม่ได้พูดก็คือผมอยากให้ ซัมซุงเนี่ยให้นะครับชาร์จเร็วมามากกว่า สี่สิบห้า วัตต์นะครับ สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยถ้าดูจากโฆษณาเนี่ยก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาทีเนาะ ถ้าคือถ้าเกิดเราเทียบกันในตลาดอ่ะคือผมว่ามันควรจะสัก หกสิบ หรือ หนึ่งร้อย ประมาณนี้นะก็ก็ฝากไว้พิจารณาละกันนะครับสำหรับการชาร์จเร็วนะครับ ความร้อนชาร์จเร็วอย่างที่ผมอยากจะขอนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทสำหรับแรมสิบสอง รอมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ถามว่าราคามันสูงไหมไหมก็ก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้นะครับ Galaxy AI ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแปลภาษานะครับการ เวลาไปเที่ยวต่างๆแล้วเวลาที่ต้องคุยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแปลสดๆได้อันนี้ก็ถือว่าคุ้มหรือว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลองก็คือเป็นตัวที่สำหรับการบันทึกการประชุมอย่างถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนๆหรือว่ามีคนต่างชาติหรือมีคนไทยอยู่อะไรแบบนี้ ตัวเครื่องตัวนี้สามารถที่จะแปลภาษาและทำเหมือนกับเป็นบันทึกการประชุมให้เราด้วยนะคุณผู้ชมมาคุยมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมเห็นว่ามันเหมือนกับว่ามันเน้นในเรื่องของการทำงานที่เป็นในเรื่องของเชิง business การท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะนี่คือจุดที่เขาตั้งใจจะขายกับคนกลุ่มนี้ในราคาประมาณนี้ซึ่งผมมองว่าถ้าเทียบแล้ว benefit กับราคาถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับอย่างที่ผมขอไปก็คือเรื่องของชาร์จเร็วเรื่องของความร้อนนะครับในเวลาที่เราเจอแบบสถานการณ์ที่มันร้อนๆมากๆนะครับ อย่างอื่นก็พูดไปแล้วก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันไป Galaxy AI มันไปลงกับตัวเก่าๆนะครับผมว่ามันก็อาจจะยังไม่ match กับ ตัว ซี พี ยู ที่เป็นตัว Snapdragon แปด Gen สาม ตัวนี้นะครับเรื่องของการเล่นเกมนะครับการควบคุมร้อนทำได้ดีนะครับตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นตัวระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นกว่าตัวที่เป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับไม่ติดอะไรเลยแล้วก็ ช่องทางการจำหน่ายเนี่ยก็ลองดูแล้วกันว่ามันมีตรงไหนที่เราจะสามารถใช้ในกรณีที่แบบหักกับภาษีนะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางที่ลดได้เยอะที่สุดแล้วกันเพราะราคามันค่อนข้างสูงอยู่เนาะก็ก็ลองลองลองพิจารณาดูแล้วกันก็วันนี้ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคือเครื่องพวกนี้ผมจะส่งคืนแล้วเนาะคือถ้าเกิดว่ามีใครมีคำถามอะไรแล้วผมยังสามารถที่จะจำได้ผมจะมาตอบให้ให้ทุกทุกทุกคอมเมนต์ละกันนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือเราก็ยังรีวิวมือถือเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยมือถืออาจจะออกมาค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่าผมเองก็พร้อมที่จะเขาเรียกว่าถ้าเครื่องมานะครับเราก็สามารถที่จะถ่ายสามารถที่จะถ่ายรีวิวได้แล้วก็แต่เขาชอบรีวิวแบบ เป็นแบบในสถานการณ์ที่แบบว่าเป็นธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้มานั่งตั้งโต๊ะรีวิวหรือว่า ใช้งานกันแบบเอ่ออยู่ในห้องที่มันมีความเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยละกันครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up iT นะครับยังอยู่แล้วก็ฝากติดตามช่องที่เป็นรีวิวไม่ใช่รีวิว <laughs> cover เพลงของผมด้วยละกันนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ